แม๊กนั่มที่เห็นว่าแคนกำลังนั่งกินแครอทของแม๊กนั่มอยู่ แม๊กนั่มจึงพาตัวของแคนมาลงโทษและสั่งสอน แม๊กนั่มฆ่าเจ้าริกกี้ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของแคนด้วยความโหดร้ายทารุณ และสั่งให้แคนกินเจ้าริกกี้ลงไป แคนจึงไม่สามารถขัดคำสั่งใด ๆ ได้ เพราะเขาถูกพ่อสั่งมาให้ทำตามทุกอย่างที่เจ้านายบอก แคนจึงจำใจฝืนกินริกกี้เพื่อนรักของเขาลงไป นี่เป็นผลจากการที่แกกล้ามากินแครอทของฉัน แคนกลับบ้านมาด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจจากการสูญเสียริกกี้เพื่อนรักไป แคนกลับมาที่บ้านก็เห็นว่าพ่อกำลังเมาเหล้าอยู่กับเพื่อนๆ พ่อจึงใช้ให้แคนไปซื้อยาดองให้กับเขาที่ร้านค้า แคนจึงต้องเดินออกจากบ้านอีกครั้ง แคนมาขอซื้อยาดองกับคุณป้า แคนบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะมาจ่ายตังค์ให้ตอนสิ้นเดือน ขอเอายาดองกลับไปก่อน แต่คุณป้าจึงไม่ยอม และไล่ให้แคนไปซื้อที่ร้านอื่นเพราะแคนไม่มีเงิน แคนกลับมาที่บ้านโดยไม่มียาดองกลับมาทำให้พ่อโกรธแคนมาก แค่ไปซื้อยาดองแค่นี้แกก็ทำไม่ได้ แกเอาเงินไปไว้ที่ไหนหมด แคนบอกกับพ่อว่าเขาเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนจนหมด พ่อจึงสติแตกเพราะเมาเหล้ามาก จับแคนไปผูกติดไว้กับเสาไฟฟ้า พร้อมพูดกับแคนว่า ถ้าแกไม่มียาดองกลับมาให้ฉัน แกก็ไม่ต้องเข้าบ้าน ไอ้ลูกไม่รักดี